วันนี้เวลา เก้านาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ทรงปาฐกถาในวาระครบรอบ หกสิบ ปีการสถาปนาคณะศิลปศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทั่วไปในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ เป็นพื้นฐานก่อนการศึกษาวิชาเฉพาะด้าน มุ่งหวังให้ผู้ที่สำเร็จการศึกษามีความรู้ความเข้าใจมนุษย์สังคมและสิ่งแวดล้อม นำความรู้เฉพาะด้านไปใช้อย่างมีวิจารณญาณและเกิดประโยชน์ต่อสังคม คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เริ่มจัดการเรียนการสอนเฉพาะด้านในปี สองพันห้าร้อยห้า ปัจจุบันเปิดสอน ยี่สิบ หลักสูตร และจัดการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา สิบสาม หลักสูตร สำหรับกิจกรรมในวาระครบรอบ หกสิบ ปีอาทิ การประชุมวิชาการนานาชาติ การจัดพิมพ์หนังสือในวาระครบรอบ รวบรวมบทความของอาจารย์และนักศึกษา และการบรรยายทางวิชาการ เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับศิลปศาสตร์ให้แก่สังคม โอกาสนี้ทรงปาฐกถาในหัวข้อศิลป์และศาสตร์แห่งการแปลงานต้นฉบับที่มีบริบททางวัฒนธรรม ทรงกล่าวถึงการแปลที่ได้ศึกษามาว่ามีหลายวิธีหลายรูปแบบ การแปลทำให้ได้ทรงศึกษาภาษาต่างๆเพิ่มมากขึ้น ทำให้รู้จักภาษาและสามารถนำมาใช้ในการแปลได้ ทรงยกตัวอย่างบทกวีและบทกลอนที่ทรงแปลและจัดพิมพ์เป็นหนังสือเช่น บทกวีจีนและหนังสือเรื่องขบวนการนกกางเขนส่วนความรู้เป็นสิ่งที่เรียนไม่หมดและเรียนรู้ได้อยู่เสมอ ที่สำคัญต้องมีความรู้รอบด้านทั้งศาสนาศิลปะ วัฒนธรรมควบคู่ไปด้วย ทั้งทรงกล่าวถึงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเป็นตัวอย่างการแปลที่ทรงคุณค่ามาถึงปัจจุบัน
ตอนที่เรียนภาษาจีนช่วงแรกก็มีปัญหาบ้างเพราะจะต้องตามเสด็จ ไปทำงานตามต่างจังหวัดเช่นไปเชียงใหม่ แล้วก็ไปอยู่นาน ครูไม่ได้ตามไปด้วยจึงส่ง บทกวีสมัยราชวงศ์ถังไปเชียงใหม่ให้แปลเป็นภาษาฝรั่งเศส เพราะว่าคุณครูไม่รู้ภาษาไทยแล้วก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษ ก็พอ ทำการบ้านเสร็จก็ส่งไปกรุงเทพผิดถูกครูก็แก้ไขให้แล้วอธิบายเพิ่มเติมกลับมาก็ค่อยว่ากันทีหลัง การแปล และต้องเรียนภาษาต่างๆหลายภาษานี่ทำให้ชีวิตยุ่งยากมาก แต่ครั้งนี้ หลายหลายคนก็จะคิดอย่างนี้แต่ว่าไม่นับคนที่ชอบการแปลซึ่งถือว่าเป็นศาสตร์และศิลป์ที่สนุก เขา มีความสุขที่จะได้ทำอย่างนั้น